ถ้าเล่นได้แบบนี้
เออ
กูเล่นแต่โดนแล้วหยอง
เออมันจะม่วน
มึงก็บ่บอกกูเนาะบักอาย
เพิ่นเพิ่นคิดเถอะได้คันกินเหล้านำกันนี่บ่ต้องมียศบ่ต้องมีศักดิ์
แม่นแม่น
อ่าแม่นบ่เพื่อน มันสั่นมันบ่ม่วนเนาะเพื่อนเนาะเอาแก้วมึงมาเพื่อน
สุดยอด สุดยอด
เร็ว
ตัก
เอา บักกันนี่กูชวนมากินเบียร์ก็จะมานั่งอีหยังเตเซอยู่นี่
เกรงใจเฮียเนาะ
เกรงใจอีหยัง
เฮียระดับพันล้านเนาะผมก็บ่กล้าแหล้วเนาะ
โอ้ยมึงมานี่มึงมาใกล้ๆกูนี่ มึงหูว่าว่าเป็นอย่างเฮียจังเอิญว่า บักคู่เอ หรือบักคุ้ยเอเข้าใจปะมันสิได้สนิทเข้าใจปะ
ครับ
อ่ามันอยู่ในวงการของเฮียนี่มันต้องเอิญกันจังซี่เข้าใจปะ
ครับ ครับ
เข้าใจยัง อ่าเนี่ยแหละคือที่เฮียสิบอกไว้ว่า เราไม่ต้องมาแบบนี้เราต้องมาแบบ ยิ่งใหญ่เลยคือแบบเออมากินมวนหัวแซวกันจังซี่เข้าใจปะมาหาเฮียเข้าใจมันปะ
ครับ ครับ
เออ นะมึงเข้าใจมันปะ เนี่ยแหละที่เฮียต้องเอิญจังซี่
อืม
เต็มที่
ก็รู้ว่าได้เนาะ เนาะ ก็สนิทกันแล้วเราก็กอดคอได้เนาะยองเนาะ เพื่อน โอ้อ้าย เนาะ
อ๋อ โอเค
ตาฮักเนาะ อืมตาฮัก โอ้ ตาฮักเด้นี่
ก็ กูก็บ่ฮู้ว่ามึงเฮ็ดปานนี้แต่ว่าฝ่ายเนี่ยนิสัยดีฝ่ายเนี่ยเห็นป่ะเบิ่งเนี่ยนิสัยดี
ใช่ เก่งจริงไงคือฝ่ายก็มี
เอ้ย กูไปกันได้ยังเดี๋ยวพอกันน้อง พอกัน
นี่เห็นว่าอมโออมโอกะ นิสัยดีอมโอกับนิสัยดี
เอา
เออน้อง
ว่าจังไดเพื่อน
โอ้โอ้โห
ไปก่อนไปของน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
เพื่อน อันนี้นี่นี่วะวะรุ่น
เออว่าว่าโอ้
น้องสุดน้องสุด
น้องสุด
น้องสุด เพื่อน มึง นี่นี่ตั้มกับอีกคนหนึ่งตั้มนี่คือน้องหักเลย นิสัยดีมาก
อะไรอันไหนก่อนครับ
นี่น้องน้องหักโอ้น้องหัก
เดี๋ยวใส่เหล่ากันกินเหล้าน้ำกันมันจังเป็นเพื่อนกันมันบ่ โอ
เออ้
แค่กูแม่เพื่อนมึงนั่งเฮ็ดหยัง เร็วเร็ว
โอเคป่ะ
เออเบิดแล้วมึงก็บ่จักเท่คือ ยังสี่นี่แม่เล่นได้ก็บ่บอก ยังสนิทกันเนาะเพื่อนเนาะ
เออ
อืม
ถ้าเล่นได้แบบนี้
เออ
กูเล่นแต่โดนแล้วหยอง
เออมันจะม่วน
มึงก็บ่บอกกูเนาะบักอาย
เพิ่นเพิ่นคิดเถอะได้คันกินเหล้านำกันนี่บ่ต้องมียศบ่ต้องมีศักดิ์
แม่นแม่น
อ่าแม่นบ่เพื่อน มันสั่นมันบ่ม่วนเนาะเพื่อนเนาะเอาแก้วมึงมาเพื่อน
สุดยอด สุดยอด
เร็ว
ตัก
เออ
โอ้
เดี๋ยวกูมาเด้อเพื่อน
ต่อไปเอาอย่างนี้เลย